มาเตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห่อวินาทีสู้กับศัตรูไปด้วยกันงั้ก็เคียวเลยดินี่นี่เซเทมมาตรฐานนี่เนี่ยนี่สี่เดืเซเทมามตาตรฐานชิบไม่โดนผมล้มเลย Fate is eternal. Faith is eternal. Might, <laughs> hey. might have Yo. reason to retreat. เติมปเนี่ยตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกมอาแบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด24ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ24ชั่วโมง

จะไม่แล้วโอ้จะโดนป๊มกมนเอ้ยเดีอบ้อยโอ้โมันยังเอาไปได้อีกนล้วเมื่อไหร่สกิลจะรีเราเออ้อยปามแล้วโอเค โดนปั๊มเลนจัดใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอเมนต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะสกินแลมีเพียบการันตีผู้ติดตาม2องแสนคนชื่อเพจอยู่ใต้คลิป นายไม่อยาลาำเฮ้ยตัวค้างอืมเฮ้ยโดนอีกเหรอหลามมาไหมเนี่ยเอาหลามไม่มา,า,าม, <c oughs> มันเช็คปะเนี่ย

เรียบร้อยโกนตีว hey, ิธ wow. oh, ีหรือกูเฮ้ยมีมาแกงบนมีมาแกงบนเอ้าโอ้โหทำไมถึมาแกงจังหวะแบบพอดีเป๊ะเลย ทันติไม่โดนเฉยทันตีโดน้ะหวายหมดทีปุ๊บเบ็ด <c oughs> อเอเดร,ร์ป้มันเราถูกโจมตีเล่นยังไงวะเนี่ยมากันเยอะปานนี้โอ้เรียบร้อยมีมีอยู่ในทีมเท่ากับสยองครับ I'm The amber that flows with stars is devouring all life it touches. Faith is eternal. No reason to retreat no reason to retreat. Look up That blue planet, our fragile yet only home. ถ้าเริ่มงกิมมให้เลืเล่นแหลงก่อนหรือซีบีก่อน <Yeah. S 1> ก็ให้เลืเล่นแหล่งก่อนนะครับ no เป็นไปได้เล่นเล่นแหลงให้ตันนะแต่ของผมก็ยังไม่ตันนะแต่ก็อยากมาเล่นซ <laughs> ีบีประมาณนั้นเป็นไปได้ได้สักประมาณสักหกพันแต้มก็มาเล่นซีบีได้นะเฮ้ยตัวนี้เยอะวะเยอะนี่เยอะ โอ่ยหมดเลยแบบตรงนั้นปั๊บปูปูปูมันไม่เห็นผม,มนเยน Ui. Ô. Xanh hoa. Đồn dỗ còn. Ô hô. Đồn cặp mẹng còn. Tình. Repeat. This is Star Warning Earth. Don't come. I'm not my Resisting alienation. Faith is eternal. Holy dragon has the been defeated Will falters. มันขั้งอะไรของมันวะหลามมันไปรับผมความรีนละเอาอย่างนี้เหลืองลอย่างนี้เหลืองเนื้อะไรับสักเอ็ฟอริเินโน Tower. This is Star Reaper Station, warning Earth. Don't come. Your team has destroyed a panelo. You lead. Hight, faith is eternal. Fight until the end of sanity. No reason to retreat. So tall, Lady Qua. long đặc lên này What does it mean? Your team has destroyed a tower. Yeah, alienation. Oi, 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 oi! OI. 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 Jeep, jeep. While others are buried in Jupiter's dust. <N> <N -can> มีเคียวให้เล่นนะเฮ้ยเสียบปุ๊บเอาาราาาา๊อ้าวโอ้โหลรัไม่ได้เลยวะที่เแค่ยือ้อโอ้สวย Ồ, oh, một team Ồ, oh, đây thôi điều Này một lời oh, sao làm tôi vẫn cố cùng Cố sụp sụp rồi phải quay làm à. Ah, your tower ah. has been destroyed. Your tower has been destroyed. Eternal. Resisting alienation. Resisting alienation. Faith is eternal. Fight until the end of sanity. No reason to retreat. <laughs> the เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเอาหมดเลยนะเนี่ย พอหมดแล้วนี่ <laughs> จบเลยป่ะนี่เฮ้ยรำแบบช้าๆไม่ต้องรำนเซิลเอา้ <h ums> เอาวอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับปรลนติโน่หนึ่งสี่ไปดีอย, oh. อย่าไว้ฉลามโหดอยู่ตัวเดียวนะปรลนติโน่ก็โหดนะเอ้ยอย่านะโอ้ oh. y God ฟปรลนติโน่หลุนแทงนะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้